เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อฝนหญิงสาว ผู้เพิ่งสูญเสียลูกชายคนเดียวไปจากอุบัติเหตุ เธอไม่สามารถทำใจได้ และยังคงมีอาการเพ้อหาลูกอยู่เสมอ หมอพัฒน์จิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ได้เข้ามาดูแลฝน และแนะนำให้เธอย้ายไปอยู่ที่บ้านพักตากอากาศเก่าแก่ ริมทะเลสาบของครอบครัว เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศและรักษาสภาพจิตใจ ฝนตัดสินใจทำตามคำแนะนำ โดยเชื่อว่าในความสงบและเงียบงัน จะช่วยให้เธอผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ บ้านพักแห่งนี้เป็นบ้านไม้ทั้งหลังที่สร้างมานานหลายสิบปี แต่ยังคงอยู่ในสภาพดีและแข็งแรง บรรยากาศรอบๆ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และมีศาลาท่าน้ำยื่นออกไปกลางทะเลสาบ ภายในบ้านตกแต่งอย่างสวยงามและสะอาดตา มีหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดรับลมจากทะเลสาบได้ทุกห้อง เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี รวมถึงเปลเด็กไม้สักตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่หน้าห้องนอนหลัก ซึ่งเป็นห้องที่ฝนเลือกพัก แม้ว่าบ้านจะดูสมบูรณ์แบบ แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกวังเวง และน่าขนลุก ซึ่งความสมบูรณ์แบบที่มองเห็นอาจเป็นเพียงฉากหน้า เพื่อซ่อนเร้นความจริงอันน่าสะพรึงกลัวบางอย่างเอาไว้ ในคืนแรกที่ฝนย้ายมา เธอนอนไม่หลับ เพราะได้ยินเสียงเปลเด็กไกวไปมาอยู่หน้าห้องนอน แม้ว่าจะไม่มีลมพัดเข้ามาในห้องเลยก็ตาม ฝนลุกขึ้นไปดูแต่ไม่พบอะไร นอกจากเปลเปล่าที่หยุดนิ่ง เมื่อเธอกลับมานอน เสียงเปลไกวก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆว่า แม่ทำให้ฝนสะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัว คืนนั้นเธอนอนไม่หลับทั้งคืน และในเช้าวันรุ่งขึ้น ก็พบว่าบนพื้นห้องมีรอยน้ำหยดเป็นทางยาวจากเปลมาจนถึงเตียง ด้วยความหวาดระแวงว่าอาจมีคนบุกรุกเข้ามาในบ้าน เธอจึงตัดสินใจสั่งซื้อกล้องวงจรปิดแบบไร้สายมาติดตั้งไว้ในห้องนอน หลายวันต่อมาฝนเริ่มคุ้นชินกับบรรยากาศในบ้านมากขึ้น เธอไปเดินเล่นริมทะเลสาบ และถ่ายรูปลงในโซเชียลมีเดีย แต่เมื่อกลับมาดูรูปก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะเธอเห็นเงาของเด็กผู้ชายกำลังยืนจ้องมองเธออยู่จากหน้าต่างบ้าน แต่ที่น่ากลัวกว่าคือ เงาของเด็กคนนั้นไม่มีดวงตา และเมื่อฝนหันไปมองหน้าต่างในชีวิตจริง เงาของเด็กคนนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากเหตุการณ์นั้น ฝนรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในมุมไหนของบ้านก็ตาม และมักจะรู้สึกเย็นวาบที่ท้ายทอยอยู่เสมอ ในคืนหนึ่ง ฝนตัดสินใจโทรหาหมอพัดเพื่อปรึกษา หมอพัดอธิบายว่า อาการที่ฝนเล่ามานั้นเป็นส่วนหนึ่งของภาวะโศกเศร้าที่ซับซ้อน ซึ่งอาจทำให้เกิดการรับรู้ที่ผิดเพี้ยนได้ แต่ฝนไม่เชื่อและเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อเธอกำลังจะวางสายก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะเธอเห็นรอยนิ้วมือเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนกระจกหน้าต่างห้องนอน และเมื่อมองไปที่เปลที่วางอยู่ข้างเตียง ก็พบว่าเปลนั้นกำลังไกวไปมาอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงเพลงกล่อมเด็กที่ดังแววมาจากที่ไหนสักแห่ง หลังจากคืนนั้น ฝนก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เธอมักจะลืมว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง และในบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังข่มเธออยู่ ด้วยความกลัวและสับสน ฝนจึงตัดสินใจเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ในห้องนอนเพื่อหาคำตอบ เมื่อเธอย้อนดูภาพในกล้อง เธอก็พบว่าทุกครั้งที่เธอได้ยินเสียงเปลไกวจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในห้องนอน ทุกครั้งที่เธอมองไปที่เปลไกวจะมีเงาของเด็กผู้ชายปรากฏขึ้นในเปล และทุกครั้งที่เธอหลับไป เงาของเด็กคนนั้นก็จะยืนจ้องมองเธออยู่ข้างเตียง แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ สิ่งที่เธอได้ยินเสียงกระซิบนั้น ไม่ใช่เสียงของเด็ก แต่เป็นเสียงของตัวเธอเองที่กำลังบอกกับลูกว่า อย่าทิ้งแม่ไปนะลูก เมื่อภาพสุดท้ายในกล้องวงจรปิดปรากฏขึ้น เธอก็ได้เห็นตัวเองกำลังถือมีดอยู่ในมือ และในขณะนั้นเอง เธอก็จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนเกิดเหตุได้ว่า แท้จริงแล้วลูกชายของเธอไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ แต่เธอคือคนที่ทำให้ลูกชายของเธอเสียชีวิตด้วยความรักและความหวงลูก เมื่อเธอถูกหมอพัดบอกว่าต้องนำลูกไปรักษาที่โรงพยาบาล เธอจึงเกิดอาการทางจิต และทำให้ลูกชายตัวเองต้องตาย เพื่อไม่ให้ใครมาพรากลูกไปจากเธอ และเมื่อเธอจำความได้ทั้งหมด เธอจึงกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง และในคืนนั้นต้องไม่มีใครได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กจากบ้านพักริมทะเลสาบอีกเลย